หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาชุมชน ประชาชนในพื้นที่อำเภอขลุง อำเภอสอยดาว และอำเภอเมืองจันทบุรี ร่วมให้การต้อนรับนายอำเภอเมืองจันทบุรีคนใหม่ค่ะ ที่หอประชุมส่วนอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายโสพล เนื่องจำนง นายอำเภอเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยภรรยา ได้กล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาชุมชน ในโอกาสให้การต้อนรับการเดินทางมารับตำแหน่งนายอำเภอเมืองจันทบุรี ตามคำสั่งกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ที่ เจ็ดแปดสองทับสองห้าห้าหก ให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่นักปกครองระดับสูง โดยคำสั่งดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี มีการโยกย้ายคือนายโสพลเนื่องจำนง นายอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองจันทบุรี นายสัญชัยขจรวีหาด นายอำเภอเมืองท่าใหม่ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา เรือโทสัตวัฒน์อนันตกูล นายอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป นายโสพลเนื่องจำนงนายอำเภอเมืองจันทบุรีคนใหม่ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี อดีตเป็นปลัดอำเภอขลุง เป็นนายอำเภอสอยดาว และก่อนมารับตำแหน่งนายอำเภอเมืองจันทบุรี ดำรงตำแหน่งนายอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ จนเป็นที่รักใคร่ของประชาชน และผู้ใต้บังคับบัญชา ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักปกครองท้องที่ กลุ่มมวลชนต่างๆ เป็นอย่างดีค่ะ